โอ้ย ร้อนร้อนมาทำ
IEEYA.
เอาอีกไหม เนี่ยเขาอะชอบกินไม่ไหม้กรอบๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ปล่อยให้มันไหม้นะ
Yeah, It's
วันนี้ทำโรสไก่ให้คุณบอสใหญ่แล้วก็คุณน้องแจ็ค
Oh yeah, no,
แต่วันนี้ร้อนมากเลยแต่แจ็ครู้สึกว่าเขาจะกินขาอยู่
Okay. Only UK account should be used for online purchases. Okay.
Not darling, not for you.
Instead of that, we should be using.
แจ็คจะทานขาอยู่นะแต่บอกเอาขาให้แจ็ค อุ้ยร้อนมากเลย ก็มีผักต้มให้แอนดี้แล้วก็มันฝรั่งโรสมันฝรั่งแล้วก็ยกเชียร์แต่ว่าซื้อเอานะคะ อร่อยอร่อยไก่นี่ไก่ฟิเลนอร่อย บ้านนี้ไม่กิน ไม่ทานไก่ธรรมดา ไม่เอาก็ฟิเลนมันก็ไก่ข้าวโพดอันนี้รู้นี่ของคุณแจ็ค และเขาชอบกินหนังด้วยนะแจ็คอะ แต่แอนดี้จะไม่เอา โอเค และเขาก็ไม่เอาอะไรนะ ไม่เอาผักด้วยคุณแจ็ค
I've got the trade. I've got the trade before, so.
คมแล้วเมื่อกี้มีดบัวไม่คมเมื่อกี้ <laughs> ทำไปเลยนะไปกดออกเฉยเลย <laughs> ไม่ใช่อะไรอากาศมันร้อน มันก็เลย งงกับตัวเอง ร้อนจริงๆนะเนี่ยไม่ใช่ร้อนธรรมดา ฝรั่งบางบ้านเขากินหมดนะอกไก่แต่บ้านบัวไม่กิน
I'll start.
เขาจะกินแต่แน่เขาบางฝรั่งเขากินขาไก่แต่บ้านบัวไม่กิน
The reason why I
ยิ่งบอสใหญ่ไม่เอาเลย
because you were already logged in on the portal.
โอเคของเขาโอเคแล้ว
So you had to sign out from there, which I didn't want to do because you were
เจสสิก้าเธอก็รอกินเนาะเจสสิก้า not for you darling รสแล้วมันจะนุ่มเนาะ แต่บัวรสไก่นานเกินไปไม่ใช่อะไรเมื่อกี้นี้บัวไปซื้อของด้วยแหละ ปกติไก่ต้องเอาออกก่อนมัน วันนี้บัวเอาไว้นานเพราะอะไรบัวแวะไปซื้อของ ไอ้ซอสเกรวี่ไม่มีไงเกรวี่ไก่ไม่มี แต่มันฝรั่งโอเค นี่ โอ้ย เขาเปิดเพลงซะงั้น คนแก่เนาะบางทีแกไม่รู้ ลูกชายก็ประชุมอยู่นะ ไอ้ลูกไอ้พ่อก็เปิดเพลงซะดังลั่นเลยลูกชายก็ต้องปิดประตูทำงาน Darling, not for you, sweetheart. โอ้ยรอกินด้วย
You call me, Tom.
Yeah, you can you call Jack. Another one for you. ใส่แล้วไม่มีอะไร บอสบ้านนี้ Jessica, come here, here, I give to you, come on. Sit, no, you sit, no, sit, sit, sit down. Good girl. อยากตามอุ้ยร้อน Jessica, no, not for you, darling, don't naughty, please. อันเนี้ยเราก็กินกระดูกกินปีกเนาะฝรั่งเขาไม่กินเนาะเราไปคือมันไม่ใช่อะไรหรอกลูกชายเขาทำงานเหนื่อยเขาบอกมัมจะกินโรสไก่เออเดี๋ยวมามิจัดให้โอเคอันนี้ก็ อันนี้มีแต่กระดูกมันนะพอแล้วลูกสาวอยากกินเนาะเจสสิก้า you sit แต่บัวร้อนมากเลยนะ สุดยอดเลยอะอร่อยอะกรอบดีอร่อยมากเลยอะ No, not for you. ที่จริงนะบัวจะลดให้พ่อปู่แหละแต่วันนี้ก็รอไม่ไหว ไม่ใช่เราไม่ไหวหรอกภรรยาก็บอกถึงเวลาทานข้าวเราก็บอกว่า คือที่นี่เขาต้องกินประมาณนี้เนาะบ้านบัวกินไม่ได้ไงก็มีอันนี้นะคะ อันนี้บัวก็ไม่ทำลูกชายต้องครบ ที่จริงบัวทำเองนะถ้าแบบเป็นรสไอ้รส beef อะบัวจะทำเอง cauliflower cheese ไม่รู้บอสอยากจะเอาไหมจานมันเต็มแล้วอะบ้านนี้ไม่ต้องห่วง <laughs> เรื่องกินเรื่องใหญ่ And you want cauliflower cheese, darling?
Huh?
You want cauliflower cheese?
Pardon?
You want cauliflower cheese? No.
Yeah, in a bit.
Okay.
Oh, yeah, Jack, yeah?
Yeah, go speak Jack, please. The food finish now because he need to eat before go to work.
Jack!
เสร็จแล้วเนี่ยแค่นี้แหละ อาหารฝรั่งไม่ยากเนาะอันนี้เนี่ยเขาไก่ทั้งตัวเขากินแค่หน้าอกนี่แหละ ที่เหลือเราก็สามารถกินกับส้มตำได้นะคะว่าไอ้ทำเกรวี่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เกวี่ไก่นะคะ
There's some for Dad as well.
He eat already own Micah give he two double food. He no wait. I say because I say we eat with the time.
Ah.
Yeah.
Huh?
Because we eat about lunch time, but Micah give her pie and soup too much for him already.
Ah, okay, fair enough. All right,
Yeah, I can do for her later. I got festival for you, but Jack don't want that.
All right. Just whatever you give me, I'll eat it, darling.
Okay, ได้ You wake Jack up, yeah?
Huh?
Jack. Oh, so hot.
Yes, he was lying in bed, yes. So many questions, Jesus.
But potato very good.
Fabulous, great.
Crunchy. เบรกแล้วไปทำงาน You don't want to trade? Yeah, you finish then. Okay, I put bring for you there.
I just, no, that's fine, just thank you, thank you. Just get down. You got some salt as well, sorry.
Side first because I get we leave it I salty.
No, no, for the potatoes.
Potato I put the salt same. Okay, got more potato you want? Jessica, please stop. Go speak Jack, come on, Jessica.
I've just been up there, I'm not going up again. I mean, I've got things to do.
No, I do that one.
I'm going out at 6, by the way. I've just got to got a lesson to do.
I need to drop him first. I don't know what time he go to work.
Well, you need to be back by 6:30.
เสร็จแล้วค่ะ ของคุณแจ็ค ง่ายๆนะคะ อาหารฝรั่งประมาณนี้ มันต้องเลือกมากเหมือนอาหารไทยแล้วเนาะ บัวก็หิวอ่ะ วันนี้ทำโรสไก่ ลูกชายคนเล็กขอมา
Good morning.
All right.
อ๋อนั่นเลย
Wow, thank you.
อืม Hey, you want more potato?
No, more than enough now.
Yeah, it's hot today, isn't it? Fucking hell.
นั่งกินกันละ อร่อยกัน โอเคนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ร้อนมากเลย
Where's Grandad?
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ร้อนมาก